สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน นะครับ วันนี้เรามีเบคอนจากเซเว่น นะครับ เราผมกินมันทุกวันนะครับ แล้วทีนี้ ผมเลยเกิดข้อสงสัยว่า เอ๊ะ ไอในเบคอนเนี่ยมัน มีทั้งหมดกี่ชิ้นกันแน่ นะครับ มา วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับว่า เบคอนมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ นี่ มานั่งนับกันดีกว่าเล่นๆนะครับ โอ้โห ขออนุญาตเก็บถุงก่อนนะครับ เรื่องความมัน ไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่ครับ อ่ะเรามาเริ่มนับกันเลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน หนึ่งชิ้นนะครับ นี่ชิ้นที่หนึ่ง บางๆนะครับ ชิ้นที่สองครับ ทั้งหมดมัน หกสิบเก้าบาท สองชิ้นครับ สามชิ้นครับ สี่ชิ้นครับ ห้าชิ้นครับ หกชิ้นครับ เจ็ดชิ้นครับ แปดครับ แปดแล้วนะครับ เก้าครับ สิบครับ สิบเอ็ดชิ้นนะครับ นี่ครับ เบคอนจากเซเว่น นะครับ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้นในราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ใครชอบกินชอบทาน คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ รู้หรือยังครับว่าเบคอนหนึ่งถุงมีกี่ชิ้นครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ